ลาลาลา ป่านี้ของใครไม่รู้ แต่ฉันเดินได้ทุกพุ่ม
ใครมันเหยียบหางข้า
ว้าย หางหญ้าเคลื่อนไหว อ๋อ ไม่ใช่ มันคือหางราชา
เจ้าหนู เจ้ากล้ามากที่มาเหยียบหางข้า ข้าควรจะกินเจ้าเลยดีไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวกินผมไม่อิ่มหรอกครับพี่ ผมขนาดพอๆกับขนมจีบสองลูกเอง
แต่ข้าชอบกินแบบกรุบๆ
อย่าเลยครับ วันหนึ่งผมอาจช่วยพี่ได้นะ
ช่วย หนูตัวจิ๋วแบบเจ้าจะช่วยราชาได้ยังไง
ก็อย่างน้อยผมพกมีดนะ เผื่อพี่อยากซอยจุ
โอ้ย ช่วยด้วย ข้าติดแห ใครก็ได้
เอ้าพี่ดูท่าจะติดใจตะข่ายสินะครับ
เจ้าหนู เจ้าพูดมากเหมือนเดิม ช่วยข้าก่อนจะดีกว่า
วันนี้แหละได้โชว์ skill เรียกผมว่าหนูนักแงะ
เจ้าหนู ข้าขอโทษที่เคยดูถูกเจ้า
ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าพี่อยากตอบแทน ขอยืม Netflix พี่ดูได้ไหมครับ
เจ้าจะเอาไปดูอะไร
ผมอยากดูซีรีส์เกาหลีครับ
อย่าดูถูกคนตัวเล็ก เพราะบางทีเขาอาจช่วยคุณได้ในวันที่คุณติดตาข่าย
ณป่าแห่งหนึ่งที่ความเงียบสงบกำลังจะถูกทำลายด้วยความอยากล้างแค้นของกระต่ายจอมไว
โอ้โห เดินหรือโหลดไม่ขึ้นครับคุณเต่า
ถึงจะช้า แต่นายเคยหลับ ฉันก็เคยชนะ
งานนี้ใครแพ้คือเสียชื่อวงเครือสัตว์ไป3รุ่นเลยนะ
คราวนี้ฉันไม่หลับแน่นอน เพราะฉันดื่มกาแฟไป6แก้วแล้ว
เอาจริงดิ นั่นหัวใจหรือเครื่องยนต์ F1 นะเนี่ย
3 2 1 ไป
ความเร็วไม่สำคัญ ความสม่ำเสมอคือชัยชนะ
ดนตรีในหูฟังมันเร้าใจเหลือเกิน
กระต่ายชนะ ตำนานถูกล้มไปแล้ว
วันนี้ฉันอาจจะแพ้ แต่ฉันได้เรียนรู้ว่าอย่าประมาทคาเฟอีน
จริงๆ ถ้าแกไม่ขู่เรื่องแพ้อีก ฉันคงยังขี้เกียจอยู่เลยนะเนี่ย
แล้วถ้าแกไม่ดื่มกาแฟ6แก้ว ฉันอาจได้แชมป์ซ้ำก็ได้
ตำนานใหม่ของกระต่ายผู้ไม่หลับได้ถือกำเนิดแล้ว และเต่าผู้มีความอดทน แม้จะแพ้ อนาคตอาจจะขอแข่งอีกก็เป็นได้
หืม เฮ้ย ทำไมไข่นี้มันแวววาววะ
แวววาวเพราะทองจ้า ไม่ใช่เพราะมันสะอาด
โอ้ย รวยแล้วเว้ย นี่แม่ไก่ วันละฟองมันน้อยไป ขอวันละสามได้ปะ
พี่จ๋า นี่แม่ไก่ไม่ใช่เครื่องกดทองนะจ๊ะ
งั้นพี่จะป้อนอาหารเสริม ไข่จะได้ออกไวๆ
อย่าให้ไก่มือสั่นแล้วไปไข่ไว้บ้านข้างๆนะ
แม่ไก่จ๋าขอโทษนะ แต่พี่จะผ่าท้องดูทองข้างใน
อะไรวะ ฉันไก่ไม่ใช่หุ่นยนต์นะ มีทองแบตเตอรี่หรือไง
ทองอยู่ข้างในแน่
เฮ้ย นั่นไก่ไม่ใช่ร้านทองนะ
ฉันบินหนีแล้วนะ โชคดีจ้า ฟิว
ๆ ไข่ทองคำหาย แม่ไก่หาย ทองไม่มี อาหารเช้ายังไม่ได้กินเลย
ทองก็ไม่ได้ ไก่ก็ไม่ได้แดก แต่ได้แดกมาม่าแทนละสิ
ณหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีเด็กหนุ่มจอมปั่นอยู่คนหนึ่ง หน้าที่หลักของเขาคือ เลี้ยงแกะ แต่ความจริงในใจลึกๆคือ เหงา
โอ้ย แกะก็ไม่คุยกับเรา ชาวบ้านก็อยู่ไกล นี่เราจะกลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ไม่ได้เลยเหรอ ต้องหาคอนเทนต์ ต้องปั่นกระแส ต้องไวรัล หมาป่า ช่วยด้วย หมาป่ากินแกะแล้ว
ไหนไหนไหนหมาป่าอยู่ไหน
ไม่มีครับ แต่อยากให้พวกพี่ๆออกกำลังกายบ้าง เดินขึ้นเขา เดินลงเขา หัวใจแข็งแรง
เอ็งเล่นกับหัวใจคนแบบนี้ ระวังเจอดี
คราวนี้เปลี่ยนเสียงใหม่ หมาป่าค่ะ มันกลับมาอีกแล้วว้าว
ไหนไหนไหน รอบนี้จริงใช่ไหม
อ๋อ แกล้งเล่นครับ กล้องอยู่ตรงต้นไม้ ฮ่าฮ่าฮ่า
เราไม่ได้เล่นรายการซ่อนกล้องนะ วันนี้กินอะไรดี เอาแกะละกัน ดูนุ่มน่ากินเชียว
หมาป่ามาจริง หมาป่าช่วยด้วย จริง ๆ ครับ รอบนี้มันมาจริง ๆ จริง ๆ เงียบ ไม่มีใครมาเลย ไม่นะ ทำไมไม่มีใคร หรือว่า
ก็เอ็งปั่นจนเขาไม่เชื่อแล้วอะดิ
ถึงคิวพี่กินแกะทำคอนเทนต์แล้วนะน้องๆ
อยากเป็นไวรัลได้ แต่ถ้าโกหกบ่อยไป เดี๋ยวไม่มีคนเชื่อจริง ๆ นะ